มื้อนี้ครับ ผมอยู่ที่วัดบ้านโสกน้ำขาวครับ ข้อยมาอาศัยเพิ่นนอนครับ งานแสดงอยู่ที่ตะปูโสกน้ำขาว อยู่ใกล้กันครับ 1 โล นี่ ข้างแอ่งน้ำ เพิ่นว่า คันมากลางหมอลำ คันบ่มีหม่องนอนมาอาศัยวัดโลด เพิ่นว่าอีหลีครับ มื้อนั้นผมก็อยากนอนแฮงเนาะ ผมไปนอนทางหัวไปหาเมรุ เพิ่นว่าบ่ถืกทาง เพิ่นก็เลยบอกกลับหัวไปทางใหม่ มันบ่ถืกทาง ผมก็เลยบอก ผมก็เลยตื่นพอดีอะนะ ปรากฏว่าฤกษ์พอดีนั่นนะครับ <laughs> สุดยอดอีหลีครับ ผมนับถือเพิ่นอีหลีครับ คนดียังมีเยอะ บ่ว่าเพิ่นสิเป็นหยัง เพิ่นเป็นพระ ผมต้องนับถือเพิ่นนะครับ นั่นคือครูเฮานะครับ พระครูนะครับผม อย่าลืมเฮ็ดสิ่งดีๆ เฮ็ดสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะครับ บ่ว่ามันสิเกิดหยังขึ้น เฮาต้องเซฟไว้กับความดีนะครับ ขอบคุณนะครับ